สวัสดีครับวันนี้ก็จะมา ส่งงานให้ลูกค้าอันนี้จะเป็นท้ายมือสอดของลูกค้าส่งมาให้ทำครับ ก็จะเป็นปีกอ่า Super Roller ของลูกค้าเหมือนกันที่ส่งที่ส่งมาให้ผมประกอบ ใส่ ชุดบนราง อาร์ เอ สี่ แล้วก็ด้านหลังนี้ก็ลูกค้าเพิ่มคือเป็นเพิ่มที่ใส่ dot ให้ด้วย คือเอาไปก็เอาเอา dot ยัดเข้ารางแล้วก็ยึดน็อตได้เลย ส่วนปีก roller นี่ก็จะเป็น Super Roller นะฮะ อันนี้ผมจะใช้เป็นยาง ยางนอกเส้นเดียวพอตัวในไม่ได้ใส่ รางตัวนี้อยู่ที่ร้อย ประมาณร้อยสิบเซนฮะระยะระยะชักอยู่ที่ประมาณหกสิบห้า คือเขาเอาไว้คล่องๆเอาไว้เข้าในรถอย่างนี้ครับราง อาร์ เอ สี่ ฮะ อ่าใส่สองเส้นสบายครับรางตัวนี้รับน้ำหนักได้ได้ได้ดี จะเป็นรีดปลายเรียว น้ำหนักก็เยอะนะครับเพราะว่าปีกมันหนักขึ้นมานิดนึง ท้ายนี่ก็เป็นมือสอด โอเคเดี๋ยวผมยิงในระยะประมาณสัก อ่าเจ็ดแปดเมตรฮะใช้ลูกดอกอ่าสี่มิล ใส่หน้าไกลได้เลยฮะ ยิงใส่ อะไรอะกล่องนม กล่องนมสีชมพูครับ สีชมพูสีแดงๆนี่แหละ ระยะชักมันน้อยอ่าขึ้นยางก็ง่ายครับเพราะว่ายางมันเนื้อยางมันเยอะ ก็เอาไปใส่สองเส้นเอา โอเคครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึง ให้ดูตรงปลายรางด้วย อ่ะ คุณเล็งสิ อ่าได้
เดี๋ยวดึงให้ลูก ยิงทีเดียวนะครับ โอเคครับทดลองให้แล้วฮะ ส่งได้วันนี้ครับ ครับสวัสดีครับ